อัดคลิปก็ได้ไม่ต้อง stream หรอกอัดคลิปอะไม่มีใครดูหรอก
เฮ้ย เออ stream ให้จบๆไป แม่งอัดคลิปแม่งนาน อ่ะก็เล่าต่อเลยกัน ก็หลังจาก stream ที่แล้วที่โดนตัดไปก็อ่ะมาเล่าต่อ ก็หลังจากนั้นก็มันไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ทุกคนก็ เฝ้ายามแต่สิ่งที่มันจะเกิดเอ้ยลิ้นเริ่มพันละ สิ่งที่มันจะเจอต่อก็คือ แม่งมีคนแอบเล่นเกมเว้ย มันมีคนแอบเล่นเกมในเต็นท์ แล้วเขาเนี่ย หมู่ผมอะก็ไปเรียกอาจารย์มา เพราะว่าไอ้หมู่เนี่ยแม่งแอบเล่นเกมแบบมันไม่ได้แอบธรรมดาเว้ย เสียงแม่งดังขนาดจนเสียงวิ่งแม่งยังได้ยินน่ะ คิดเอาแล้วกัน มันไม่ไหวว่ะต้องไปเรียกมา
ใช่ครับคนไปฟ้อง น้องมอสเอง
ใช่น้องมอสผมไม่เกี่ยว แต่ว่าพวก
แล้วใครเป็นคนบอกให้บอสไปครับ
กู
<laughs> ต้นเหตุอยู่ตรงนี้ครับ ต้นเหตุอยู่ตรงนี้ คนที่โดนฟ้องวันนั้น ดูไลฟ์นี้อยู่
เหี้ยมันสมควรไหมไอสัตว์เล่นเกมกันเขาให้นอนไม่นอนอ่ะไปเล่นเกมกัน
เออ
สมควรโดนอยู่ไหม
แต่สุดท้ายโดนไหมไม่
ไม่ไอจานแดวให้5 นาทีออกมา ไม่ออกกูนอน
แต่สุดท้ายก็ไม่ออก
กูไม่ออกออกแล้วกูจะอะไรแดก
แม่งชิวเลย สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็หลังจากเฝ้าเสร็จก็ไปเรียกอีกไอ้กลุ่มหนึ่งออกมาแล้วก็ไปนอนกัน แต่นอนปุ๊บเหมือนไม่รู้ทำไมนะมือถือป้องเด้ง
ใช่
เอ้ยเดี๋ยวนะ
กูปิดเสียงปิดอะไรไว้อย่างดี
เออ
ไม่วันแรกวันแรกอันนั้นวันแรกอันนั้นวันแรก
อ๋อวันแรกเนาะเออ
ใช่ใช่ใช่วันแรก วันแรกที่ไอ้น็อต เข้าเวรอยู่หน้าห้องกู แล้วบอกเอ้ยมันมีคนไม่นอน
เออ <laughs>
ไม่นอนพ่อมึงไอ้เหี้ย
แม่งนอนกันหมดมือถือแม่งดัง
คนนอนหลับกันหมดดิคนนอนหลับกันหมด กูนี่ โทรศัพท์กูมันเปิดเองดิมันแล้วมันไปเปิดอัดเสียงเองมั้ง
อืม
แล้วมัน playback อะ
มัน payback
playback แม่ง กดอัดอีกรอบหนึ่งอะ
ไอ้เหี้ยเกือบชิบหาย ก็ คืน หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ไปนอนกันปกติกลับไปนอนกัน พอนอนเสร็จปุ๊บ ช่วงตี 4เอาละมันเลยมึง ใครไม่ออกมึงเจอพ่อใหญ่ปืนโต
อาจารย์ปืนโตเขาได้ทำภารกิจพิเศษของเขาโดยการที่เอาปืนไล่นกไปไล่ยิง
อืม
นักเรียนที่ไม่ยอมออกมา
ใช่เป็น
เออใช่
ใช่ใครไม่ตื่นยิงอัดเต็นท์
ใช่ปืนไล่นก
และใช่มันมีแม่งมีบางคนโดนอัดไปแล้วแต่ยังก็ไม่แต่มันก็ยังไม่ตื่น
เออใช่คือปืนอ่ะมันไม่ได้เจ็บนะมันไม่ได้แบบมีลูกกระสุนแต่มันจะมาแค่เป็นเสียงเฉยๆเล่าไว้ก่อน
มันแค่เสียงดัง
แต่ประเด็นคือเสียงแม่งดังแบบดังสนั่นแบบสนั่นโคตรๆอ่ะคือทุกคนตื่นแน่นอน100%อ่ะ เออ
แต่เมื่อไม่ตื่นเว้ย
แต่มันมีบางคนแม่งไม่ตื่นหูมึงทำจากอะไร เออ
เหตุผลราหูทองคำอะ
จริงแต่อย่าถามถึงพวกผมพวกผมไปนอนตายหน้าสแตน แม่ง ลุกจากเต็นท์ออกมาปุ๊บไปนอนต่อไปนอนต่ออยู่หน้าสแตนจนเขาเรียกไปออกกำลังกายก็ไปออกกำลังกายยึกยึกยึกยักแล้วก็
แล้วเขาไม่ได้ถาม
กลับมาหุงข้าวปะเขาให้หุงข้าวเอ้ยไม่ดิเขาไม่ได้หุง
กลับมาทำ
ใช่
ข้าวนะ
อาหารผมมื้อ
ไอ้ทำ หุงข้าวเดี๋ยวไอ้หุงข้าวสุดท้าย
เฮ้ยมัน
ไม่วันสุดท้ายเขายกเลิกเขายกเลิกให้เขาให้เหนียว
เฮ้ย มัน
ไก่ทอดมากิน
ใช่ ไอ้ก่อนวันสุดท้ายเปล่าหรือว่าวันไหนเติ้ลมึงพูดอะไรเนี่ย
วัน
สุดท้าย
สุดท้าย
นะ
วันสุดท้าย
วันสุดท้ายเขาให้เหนียวไก่มา
อ๋อ
ใช่เหนียวไก่
ไอ้เหี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็
เขาให้เหนือใจ
ไม่ได้มีอะไรมากแล้วป่ะหลังจากนั้นก็มีแค่
แล้วก็ปิดจอ
เขาเรียกไปซึ่งหมู่เราอะ ประเด็นคือไม่ได้ธงกันเลยสักอัน เออพูดถึงเรื่อง
เราก็ทำดีนะเว้ยขนาดไอ้อุกลุ่มเหี้ยๆมันยังได้กันอ่ะ
เอาธงเป้า
อืมใช่
เอาธงเป้ากูขาย
กูต้องเหี้ยกับมันขนาดไหนวะ
เออ
ถึงกูไม่ได้เนี่ย
นั่นดิ
เอาธงเป้าขาย
<laughs> มึงอ่ะไม่ได้ขายธงมึงอ่ะโดนปล้นธง
แล้วกูก็ได้ธงมาใหม่อีกอันนึง <laughs> สรุปกูอยู่สองธง
เออ อืม เอ้ยแม่งเอ้ยวันนั้นน่ะไอ้หลังตอนเช้าใช่ไหมเขาก็จะประกาศว่าเออวันนั้นน่ะใครได้ธงบ้างเออก่อนหน้านั้นก็มีเช็คเต็นท์นิดนึงแหละ ก็พอเขาประกาศก็จะมีประกาศความสะอาดมีประกาศ
อืม
กิจกรรมดีเด่นประกาศคะแนนเยอะสุดก็จะประมาณนั้น แล้วก็ อันสุดท้าย ประกาศไอ้ อะไรวะเออจะช่างแม่ง เหนื่อยละ ก็มันจะมีอยู่สามหมู่ที่ไม่ได้ธงคือแบบไม่ได้ธงจริงๆอ่ะไม่มีธงเลยแม้แต่ธงเดียวอ่ะแต่ยังดีที่สามหมู่อ่ะ ลายเซ็นครบ45ลายเซ็นแต่หมู่เราอ่ะหมู่ผมอ่ะ40ประมาณ45เป๊ะอ่ะหมู่อื่นมี50หมู่อื่นมี47เออเป๊ะทุกคน เอ้ค่อนข้างจะเกินหมู่ผมแบบรอดแบบเฉียดฉิวอะ ไม่รู้รอดมาได้ไง
คือในนั้นอ่ะเรามีนับเว้ย นะ
อืม
กูเนี่ยนับ มันมีอันนึงอ่ะไม่ครบดิ
เออ
แล้วจางก็บอกวาง
แม่ง
แล้วก็สุ่มหยิบ
เออ
เชื่อตอนนั้นแบบเฮียเฮียเฮียแบบคำว่าเฮียในหัวแม่งล้านกว่าคำอ่ะ
อืม ไม่แต่ตอนนั้นน่ะมันครบนะหมู่เราอะครบแบบเป๊ะเลยอะ
ใช่ใช่มันครบแต่มันมีอันนึงอ่ะที่มันไม่ครบ มันมี34
อ่า
ขาดไปลายเซ็นหนึ่ง
อ่าเชีย
เชี่ย
แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากถึง
แล้วเราก็ไปบอกเพื่อนไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนก็บอกมันมีอันนึงที่มันลายเซ็นยาวๆนะ
โอ้เฮีย
ก็นับอีกรอบ
เออ
ตอนนั้นนับแล้วนับอีกอ่ะ
โอ้เชีย
มันได้เท่าเดิมอ่ะ
เดิมแม่งเลย
มันแบบ เสียใจอะถ้าเกิดแบบมันไม่ได้อ่ะ แล้วกูเป็นคนเดียวที่ไม่ได้อ่ะกลุ่มกูอ่ะ กูลงทุนขนาดเนี้ย ขนาดกลุ่มเหี้ยๆมันยังได้กันอ่ะ ทำไมกูไม่ได้วะ
เออ ไอ้เหี้ยเศร้าชิบหายเลยพูดถึง หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรละก็มีการจับมือแล้วก็ไล่ไล่ไอ้ แบบจับมือเป็นวงกลมแล้วก็ แต่เริ่มจากท่านประธานก็จะไล่จับมือทุกคนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะค่อยๆไล่จับมือกันทุกคนแล้วก็กลับไปวงกลมเหมือนเดิม
วนกันไป แล้วก็จะไม่ใช่วงกลมอะแม่งกลายเป็น
ใช่
วงกลมที่โดนกินไปครึ่งหนึ่ง
เออ แล้วหลังจากนั้นก็ ให้โยนหมวกโยนหมวกเสร็จปุ๊บก็จบ
แล้วก็
แล้วก็เตรียม
ตอน
มี
กลับบ้าน
จบนี่
บริจาคชุดไหม
น้ำตาแทบไหล
เออน้ำตาแทบไหล
มีใครบริจาคชุดไหมไม่บริจาคปีหน้าได้มาอีก
เออ ก็บริจาคหมวกกับบริจาคไอ้นี่บริจาคหมวกกับไอ้ผ้าพันคอ ก็หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วละจบ <sighs> จบสักทีเนาะ ทุกคนก็กลับบ้านแยกย้ายนอน แล้วตอนนี้เนี่ยก็ขอบคุณคนดูที่มาดูย้อนหลัง ขอบคุณครับ ส่วนคนที่ยัง ไม่มีหรอก คนดูย้อนหลังแหละ <laughs> ดูจากทรงอ่ะ ก็บ๊ายบายไว้เจอกัน ไลฟ์หน้า ก็ใน TikTok แล้วมั้ง โชคดี